เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนไอทีที่รักทุกท่าน วันนี้ก็ เรามาพบประเจอกันอีกรอบหนึ่ง ที่จริงเมื่อวานว่าจะมาสั่งสนทนาก็พอดีติดภารกิจที่จะต้องไป บรรยายธรรมหรือว่าไปออกอากาศรายการโทรทัศน์ ASTV หลายคนหลายท่านก็อาจ จะติดตาม ดูว่าจะพูดอะไรจะเจรจาว่าอย่างไร ก็คงจะต้องเอาเรื่องเดิมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อความเข้าใจ เรื่องเดิมก็คือเรื่อง ที่วัดอ้อน้อยโดนกระทำ เป็นผู้ถูกกระทำ แล้วก็ เราก็ ไปร้องขอความเป็นธรรม แต่แทนที่ผู้ที่ทำหน้าที่ที่จะให้ความเป็นธรรม ที่จะเรียกเราไปสอบถามว่าปัญหาที่ได้รับการกระทำมันเป็นอย่างไรแบบไหน ก็เราไม่ได้รับการเรียกร้องหรือว่าร้องขอให้ไปแสดง ความคิดเห็น หรือว่า เรื่องราวที่เราโดนกระทำอย่างไร แต่เขาก็รวมตัวกันเฉพาะพวกของเขา สุมหัวกัน3ชั่วโมงอ้างว่า3ชั่วโมงแล้วก็แก้ปัญหาตัดสินปัญหาก็คือว่า ฝ่ายพวกที่มากระทำเป็นผู้ถูกกระทำ ก็ ถึงเขาจะไม่พูดว่าผิด แต่ก็พยายามชี้ให้สังคมเห็นว่าวัดอื่นๆเขาก็ทำกันมีแต่วัดนี้มีปัญหาประมาณนี้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ทั้งหลายทั้งปวงนี้มันก็เป็นธรรมนะมันเป็นธรรมะอย่างหนึ่งธรรม ในมหาสติปัฏฐาน4เนี่ยมันมีข้อว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานและจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายเวทนาจิต แล้วก็สุดท้ายก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในข้อว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยท่านที่รักทั้งหลายต้องทำความเข้าใจว่า ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกเราทั้งภายในกายและภายนอกกายไม่ว่าจะเป็นทองหรือเป็นขี้มันก็คือธรรม นั่นหมายถึงว่าหลวงปู่กำลังจะสื่อสารว่าไม่ว่าจะเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามมันก็เป็นธรรม หน้าที่ของผู้เจริญวิปัสสนาหรือปัญญาก็ต้องศึกษา ให้ละเอียด ไม่ใช่ปฏิเสธขี้แล้วก็ดูแต่ทองอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะไม่งั้นเราก็จะอาจจะ สัญญาเลื่อนเลือนสัญญาวิปลาสไปมองทองเป็นขี้มองขี้เป็นทองไปซะก็ได้คือแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรอะไรอธรรมอะไรคือ สภาวธรรมอะไรคือกุศลธรรมอะไรคืออกุศลธรรม ในการพิจารณาในหลักของธรรมเนี่ย มันก็มีทั้งส่วนดีกับส่วนไม่ดี หลายวันมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีเราก็มองให้มันเห็นเป็นธรรมซะ มองให้มันเป็นว่านี่คือธรรมชนิดหนึ่งที่เรียกมันว่าอาธรรม อาธรรมซึ่งเราก็ต้องศึกษาต้องดูว่าเมื่อเราอยู่กับอาธรรมแล้วจิตเราจะเป็นอย่างไรสภาพอารมณ์เราจะเป็นอย่างไรสถานภาพของ กายเราจิตเราสมองเราปัญญาเราอารมณ์เราทุรนทุรายกระเสือกกระสนดิ้นรนหรือไม่แล้วในขณะเดียวกันเมื่อเราไปอยู่ กุศลธรรม ที่เป็นสภาพธรรม ที่เป็นส่วนดีแล้วเราจิตเรากระเพื่อมไหมฟูไหมฟุ้งเฟ้อไหมมัวเมาประมาทไหม ก็ต้องสังเกต ไม่ใช่ดูแล้วก็ไม่ได้สังเกตไม่ใช่ดูแล้วก็ไม่ใส่ใจไม่วิเคราะห์ รวมๆก็คือดูทั้งฝ่ายกุศล จิตเป็นอย่างไรฝ่ายอกุศลจิตเป็นอย่างไร ทีนี้วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องฝ่ายอกุศล <laughs> ฝ่ายอกุศลซึ่งค่อนข้างจะนำเสนอมาบ่อยและถี่มาก แต่ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าสถานภาพของวัดอ้อน้อยเนี่ย ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สู้มาตลอดอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราลุกขึ้นมาสู้อีกรอบหนึ่งและเป็นการสู้ที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายรุนแรงและก็ป่าเถื่อนพอสมควรเพราะว่าบุคคลที่เราสู้ด้วยหรือว่าสิ่งที่เราสู้ด้วยนั้นมันไม่ใช่เป็นแค่ตัวต่อตัวแต่มันมากันเป็นฝูง มันมากันเป็นกลุ่มและทั้งฝูงทั้งกลุ่มเนี่ยก็มีอำนาจทั้งนอกกฎหมายและในกฎหมาย นอกพระธรรมวินัยและในพระธรรมวินัยคอยสนับสนุนส่งเสริม ก็อย่างที่พวกเราพอรู้พอทราบกัน มันก็เลยเป็นที่มาของมติอัปยศมติที่ต้องใช้คำอีกอย่างหนึ่งว่ามติสิ้นหวัง ถามว่าทำไมก็มติอัปยศหรือมติสิ้นหวังที่เขาไปแอบประชุมกันงุบงิบงุบงิบใช้อ้างว่าใช้เวลา3ชั่วโมงจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เวลาถึง3ชั่วโมงเพราะว่ามันมีโจทย์อยู่แล้วมันมีธงตั้งอยู่แล้วว่าพวกของตนต้องถูกคนอื่นไม่ถูกอะไรประมาณนี้ แต่ก็พยายามทำให้มันดูดีในสายตาสังคมและชาวบ้านว่า การประชุมเนี่ยคณะสงฆ์สนใจที่จะเอาเรื่องนี้และปัญหาชนิดนี้มาเข้ามาสู่ที่ประชุม แต่ก็คือโจรก็คือโจรน่ะ ยังไงมันก็จะเป็นพระไปไม่ได้โดยเหตุผลว่า ก็ โจรก็คงจะไม่อยากฟังเสียงพระก็ไม่อยากจะนิมนต์พระเข้าไปร่วมประชุม มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแสดงมติอัปยศออกมาอย่างที่กล่าว แล้วมันเป็นยังไงมติอัปยศก็คือโดยธรรมเนียมปฏิบัติฉันถามฝ่ายตุลาการไม่ว่าท่านไหนก็แล้วแต่ เมื่อมีผู้กระทำผู้ถูกกระทำ ให้ร้องโจทก์ร้องทุกข์กล่าวโทษร้องทุกข์เนี่ย ตุลาการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงฆ์หรือฝ่ายฆราวาสเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่สืบสวนและสอบสวนทั้งสองฝ่าย ว่าบุคคลผู้โดนกระทำกระทำเยี่ยงไรกระทำเช่นไรแล้วผู้ไปกระทำหรือว่าผู้เข้ามากระทำนั้นมีพฤติกรรมแบบไหน แต่ในมติอัปยศหรือว่ามติสิ้นหวังที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการสอบสวนทั้งสองฝ่าย ไม่มีการสอบถามทั้งสองฝ่ายแม้ที่สุดเนี่ยเจ้าคณะปกครองในระดับตำบลที่เมื่อวานนี้ได้ให้คนโทรเช็คเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้รับการเรียกร้องหรือร้องขอว่าในฐานะท่านเป็นเจ้าคณะปกครองในตำบลนี้เนี่ย ท่านมีความเห็นอย่างไรและท่านได้เข้ามาดูถึงสถานการณ์และเหตุอย่างไรบ้างก็ไม่ได้รับการร้องขอให้เข้าไปให้การ แม้กระทั่งเจ้าคณะอำเภอก็ไม่ได้รับรู้ แล้วก็เขาก็สุมหัวกัน ที่จะพิจารณา ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ออกมาอย่างผลอย่างที่พวกเราทราบกันก็คือพวกเขาถูก เมื่อมีฝ่ายถูกอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องผิดเป็นธรรมชาติธรรมดาแม้แต่เขาจะไม่กล้าฟันธงก็ตามที นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่หลวงปู่ สิ้นหวังว่าไอ้หลักฐานที่เรามีอยู่ที่จะอาศัย ตุลาการฝ่ายสงฆ์ที่จะเล่นงานพวกที่กาลกินีอัปรี หรือไม่กับพวกเหลือบพุทธศาสนาที่ มากอบโกย ลาภ ผลเงินทอง เอาไปใช้ดื่มใช้กินใช้เสพเสเพ แล้วก็หล่อเลี้ยงพรรคพวกและญาติบริวารรวมทั้งตัวเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับพวกนี้ได้เลย เพราะว่าเขาปิดช่องประตูที่เราจะไปกล่าวโทษร้องทุกข์ได้แล้วด้วยเหตุผลว่าเมื่อเขาเป็นอ้วกเดียวกันได้หมดแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปร้องกับใคร แล้วพวกของเขาเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่ภายในจังหวัด แม้กระทั่งบุคลากรบางท่านในมหาเถรก็ยังเป็นพวกของเขา มันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่ามติสิ้นหวัง มติสิ้นหวังที่นี้เราจะทำอย่างไร จะทำยังไงก็ถามว่าวัดอ้อน้อยแพ้ไหม วัดอ้อน้อยไม่ ได้ชนะแล้วก็ไม่ได้แพ้ แต่วัดอ้อน้อยกำลังจะแสดงให้สังคมได้รับรู้หลวงปู่กำลังแสดงให้สังคมได้รับรู้และสมภารวัดอ้อน้อย กำลังจะแสดงให้สังคมรับรู้และเป็นที่ประจักษ์ว่าในโลกใบนี้โดยเฉพาะ ในทวีปเอเชียของประเทศไทยโดยเฉพาะในประเทศไทยจังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนเนี่ยมัน มีมุมมืดอยู่ แล้วก็หลวงปู่ก็คิดว่ามุมมืดอย่างนี้ไม่ใช่มีเฉพาะประเทศนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้มันมีอยู่ทุกมุมทุกจังหวัด ถ้าเมื่อใดที่บุคคลผู้มีอำนาจตามหน้าที่ตามกฎหมาย เป็นผู้บิดเบี้ยวและบิดเบือน พระธรรมวินัยแล้วก็บิดเบี้ยวบิดเบือนกฎหมายและอำนาจหน้าที่ของตนแล้วก็ทรยศเป็นกบฏและตบัดสัตย์ต่อภาวะ หน้าที่ของตนเนี่ยมันก็จะมีมุมมืดแบบนี้ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นเครื่อง สำหรับหลวงปู่แล้วมองลึกลงไปต่อไปว่าเป็นการปรามว่าต่อไปนี้เนี่ย ถ้ามึงจะมาร้องเรียนอะไรกูจะมาฟ้องร้องกล่าวโทษอะไรกูจะมาโจทย์ความผิดอะไรกูในชั้นของศาล แห่งพระสงฆ์ก็คือตั้งแต่อำเภอตำบลจังหวัดเนี่ยไม่มีสิทธิ์รวมทั้ง ระดับสูงขึ้นไปสูงสุดก็คือระดับเจ้าคณะ ปกครองชั้นสูงคือภาคหนหรือแม้กระทั่งมหาเถรสมาคม เพราะว่าเขารวมกลุ่มกันเป็นอ้วกเดียวกันไปหมดแล้ว เนี่ยไอ้สิ่งที่เราคิดว่าจะจรรโลงพระพุทธศาสนาปกป้องพระธรรมวินัยปกป้องเหลือบเลือคอยทำลายล้างไอ้พวกเหลือบที่จะมาหากินน้ำเลี้ยงของพุทธศาสนาก็คงจะต้องอันตรธานไปใช้คำว่าสิ้นหวังไป คงหวังพึ่งใครไม่ได้ก็หวังแต่พึ่งแต่กฎหมายบ้านเมืองทีนี้ก็มีคำเตือนจากฝ่ายตุลาการเข้ามาอีกซึ่งไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ว่าที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะในจังหวัดนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ว่านักบวช หรือว่าเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเท่านั้นที่อยู่ในอานัตของเขา ของพวกพ้องเขา มันรวมไปถึงตำรวจข้าราชการทุกระดับชั้น ก็เป็นผู้ที่อยู่ใต้อานัตของ กลุ่มคนพวกนี้ รวมไปถึงฝ่ายตุลาการด้วยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้มันจะถูกหรือผิด แต่ก็ยังเชื่อลึกๆด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าสังคมไทยมันคงจะต้องมีบุคคลที่มีใจเที่ยงธรรมบ้างอะนะมันไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะแค่ ไม่ใช่ มีคนที่ ใจคดใจงออยู่ทุกคนทุกหนแห่งทุกที่ทุกสังคม ก็ยังเชื่อว่ายังมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ที่ไหนยังไม่ทราบ ทีนี้ก็มาดูว่าข้อกฎหมายที่จริงเนี่ยบุคคลผู้ถือกฎหมายเนี่ยน่าจะเป็นผู้ซื่อตรงมีอุดมการณ์และก็เที่ยงธรรม แล้วโดยเฉพาะกฎมหาเถรสมาคมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย เขาสร้างขึ้นมาไว้เพื่อจะสนับสนุนให้ธรรมและวินัยแข็งแรง กฎหมาย มหาเถรสมาคมพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ทุกฉบับเนี่ย คนผู้สร้างผู้คิดเนี่ยเขาออกแบบเอาไว้สำหรับที่จะปกป้องคุ้มครองพระธรรมวินัยและสนับสนุนให้ธรรมวินัยแข็งแรงแต่ณวันนี้เนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่ใช้กฎหมายเนี่ย กฎบัญญัติมหาเถรสมาคมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชกลายเป็นบุคคลที่ใช้กฎหมาย มาทำลายพระธรรมและวินัยโดยใช้เล่ห์เพทุบายหรือใช้พวกมากหลักไปหรือใช้ช่องทางในทางที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้มากำหนด ที่จริงมันก็ ที่จริงสิ่งเหล่านี้มันไม่น่าจะมีในสังคมพระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยมันมีคุณสมบัติชนิดหนึ่งที่ต้องไม่เหมือนกับคุณสมบัติอื่นๆก็คือต้องเป็นผู้มีความละอาย เรียกว่ามีหิริความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาปแต่ก็ไม่คิดว่า ผู้ที่ทำหน้าที่รักษากฎหมายจะไม่รู้สึกละอาย แล้วก็กล้าที่จะทำใน มติอัปยศออกมาสู่สายตาสังคมได้ มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่ามติอัปยศหรือมติสิ้นหวังดังกล่าวมา แล้วก็พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็ไม่ได้ทำให้พระธรรมวินัยแข็งแรงกับที่จะอ่อนแอลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วสุดท้ายก็ไม่คงจะไม่เหลืออะไรเหลือแต่พระเหลืองน้อยห้อยหู ไอ้นั้นก็เริ่มต้นก็คงจะพูดไว้แค่นี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปยากต่อการติดตามเอาไว้โอกาสหน้าก็คงจะมาพูดต่อไปว่าแล้วบทบาทต่อไป ของคณะสงฆ์วัดอ้อน้อย หลวงปู่พุทธอิสระจะทำอย่างไร ก็โปรดติดตามตอนต่อไปแต่ก็ขอขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจที่คอยลุ้นคอยเชียร์ว่าฝ่ายไหนจะเพลี่ยงพล้ำแต่ชนะ แต่สำหรับหลวงปู่แล้วเนี่ยหลวงปู่ไม่ถือว่า หลวงปู่กำลังรบกับ คนในศาสนาแต่หลวงปู่กำลังรบกับคนนอกศาสนา และหลวงปู่ก็ไม่ได้หวาดผวาสะดุ้งกลัวกับไอ้เด็กส่งน้ำขายน้ำตาม สนามมวยแล้วก็มีวันดีคืนดีบุญพาวาสนาส่งได้มาเป็น เจ้าวาดมาเป็นพระครูชั้นพิเศษในฐานานุกรมของรองสมเด็จอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ขั้นคร้ามไม่ได้หวาดผวาไม่ได้สะดุ้งกลัวเพราะถ้ากลัวก็ไม่ทำแต่ที่รู้สึกสงสารรู้สึกเห็นใจก็คือลูกหลานชาวธรรมอิสระโดยเฉพาะสมภารแล้วก็พระ แล้วก็บริษัทบริวารในอาวาสที่เขาจะภาวะพะวงเขารู้สึกซึ่งความถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงการได้รับการข่มขู่คุกคาม จากบุคคลและกลุ่มคนรวมทั้งสถานการณ์สิ่งแวดล้อม ก็ค่อนข้างที่จะหวาดหวั่นพอสมควรอย่างเมื่อเช้าก็ถามพระใหม่เขาก็รู้สึกว่าเขาเครียดพอสมควร ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องบอกพวกเราว่าต้องมาช่วยกันแล้วล่ะช่วยกันให้กำลังใจ ให้กำลังใจพระสงฆ์ให้กำลังใจผู้ที่ทำหน้าที่รักษาพระธรรมวินัยปกป้องพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยกันที่จะ ปกป้องสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม หาวิธีแสดงพลังที่จะให้บุคคลที่อยุติธรรมได้รู้สึกครั่นคร้ามบ้างอย่าปล่อยโอกาสให้คนที่อยุติธรรมมาแสดงพลังจนคนที่ยุติธรรมสุจริตนั้นรู้สึกหวาดกลัวสะดุ้งผวาและไม่มีที่จะยืนในแผ่นดินนี้เจริญธรรม